ไม่ได้เอาขามาเด้อคอยเห็นตูดเจ้าแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนี้นะ
เอาให้เมื่อนี่บอล
นายพันนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
นายพันใช้ แรงสวอีกแล
หลังจากขึ้น้ขึ้นเสร็จแล้วบอกว่ารถไม่ติดนะพี่น้อง
ว
เราเอาพลังสวมาช่วยกันซุกฮะ
นี่แบบนั้น
ไปพี่แอนขับให้ลุงพันอยู่
เออขับไหม
เออลุงถึงจะได้เรื่อง
เออ อืม
คลิปเก่ายังไม่ได้ลงคลิปใหม่ก็มาแล้วเอา
ทับถมไว้เดี๋ยวว่างๆค่อยไปลง
เอาดูดูพลังย่าชิก่อนนะ
นะ
อ่าเอาเอาก่อนเลยเพื่อน
ดู พลังเลยเอาเดี๋ยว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 คนขับยัง
เร็วๆมันจะไปก่อนอะไรนี่
เอาเลย
ไม่พร้อม
ก
ดูดูมีหน่อย็ดูนี่
ที่คือมาแน่นอนเดี๋ยวจะเอาก่อนหมู่เลย
เอ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้
อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
อืม
วันนี้สวรวมพลังกันนะ
นี่ เราจะมารวมพลังซุกรถใบยางฮะ
รวมพลังสวนะคะ
โอ้อย่างนี้แค่สะกิดก็ไปแล้ว
โอ้ ย่าชิทำงี้พอ
ย่าที่ใช้กำลังภายในเลย
อ่าลอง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 สู้ๆเนาะ
อ่ะ
ดันดันไปข้างหน้า
หนึ่งสอง
โอ้ยมันเบามันเบ
แล้วก็ดันข้างหลัง
เอาเอาเอา
า
เออ
เอา
มันไม่ได้หนักเลย
ยกก่อน
มันเป็นขวดน้ำ
โอ้โหลีลาไป
มันเบา
เอาไปทำแม่
เลย
เอาถอยหลัง
ครับ
เออ
อีกถอย
ทำแม่
ถอยหลังแต่ละโอ้
หลังอีก
ครับนะ
เอาชุกลงก่อน
เก่ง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 
ให้มีนซุกก็ยังไปเลยให้มีนน้อยซุกก็ยังไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอมีนน้อย
เอ อ โอ
เอาไม่เข้ามาลูกไม่เข้ามาลูกไป
้ มันไม่ได้เป็นก้อนหินนะมันเบา
ไปอยู่นู่นไปอยู่นู่นไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้กลัวกลัว
มีนออกไปลูก ไปนั่งไปนั่ง
นั่งนั่งรอนั่งรอมินั่งรอมิไม่ได้อันตรายลูก
มีนแต่งชุดสวยๆไปนั่งเร็ว
มันจะดำ
เออติดเครื่องเลยเร็ว
เผาหัวมันก่อน
อ่ะ หนึ่ง
โชเฟอร์ลีลา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
อ่ะหนึ
หนึ่ง่
งสองสาม
สองสาม เอ้ย
อายุเอาเลยเลยเลย
ถอยถอยโยกโยก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โยกโยก
เดี๋ยว โยกโยก
อ่ะหนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม เอ้ย
ดัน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 
เอา
เอา
เอาติดยังเอ
วิ่ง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 
ไอ้น้อยหนูลงไปเอา
อ เอา หนึ่ง
ไปไปลุงพันไป
สอง เอาเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาว่านเนี่ยจ้า ว่านอยู่รถซอยเนี่ย
รถก็ติด
จ้า เดี๋ยวให้ผู้ชายไปช่วยอยู่อยู่รถซอยเนี่ย ไปมินน้อยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสาม ไม่ครับกลัวผู้
น้องกูผู้ชาย
แห้งน้ำมีพ่อ มันละติดอยู่พุ่นแล้วมาแห้งมีพ่อ
เออแห้งไม่ถึงนะ โอ้
มาลูกมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีนะที่มีผู้แรงผู้ชายมาเพิ่มอีกหนึ่ง
มา
โอ้ย
โอ้ย ทำไมเมียน้อยเดิน <laughs> เหนื่อยกับเขาน่ะ
ไม่น้อยเหนื่อยกับเขา
โอ้ ยให้กำลังใจ
มีน้อยนะ
บายบาย
บายบาย
ลุงไปก่อนเด้อ
บาย
เก็บเอาในแม่ผ้าน่ะ
เบ๊ะยังเอา
ไปก็ได้
เบ๊ะยังเอา
เป็นไง ถามแบ๊จะจะขึ้นบ้านหรือจะกะจะลงไป
ขึ้นบ้านเราก่อน
ไป โอ้ยขี้มุกเยอะๆ
มารู้ไหม ยังไม่ได้เอาอ๋อ ยังไม่ได้เอาอันนั้นมาเซ็ตก้อนนี่เซ็ตขี้หมูนี่ ยังไม่ได้เอายาท่าให้มัน
ซักเสื้อผ้า เก็บใส่กระเป๋าปิกบ้านนะคะสิ เก็บ ซักเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้าไม่มีจะใส่แล้วนะคะ เอฟ ซี จ้า อันนี้ถ้าไม่ใช่หน้าหนาว เราก็จะไม่ใส่นะสิมันเป็นหน้าหนาวแล้วเราเอามาใส่ หน้าหนาวเราจะใส่เปลืองหน่อยนะคะปีเพราะว่า แต่ผ้าหลายชั้น หน้าหนาวใส่เสื้อหลายตัวนะหลายหลายชั้น เสื้อตัวนี้โอ้โหโคตรอุ่น ใส่อุ่นมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ซักเสื้อผ้าก่อน ปิ๊กบ้านเหมือนกันนะคะ